พลังแห่งจักรวาลที่ซ่อนอยู่ในใจเรา คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ชีวิตบางครั้งก็เหมือนกับการเดินทางที่ยาวนาน เต็มไปด้วยคำถามมากกว่าคำตอบ ทำไมบางคนที่ดูเหมือนธรรมดา กลับประสบความสำเร็จเกินคาด ขณะที่บางคนที่มีต้นทุนชีวิตดีกว่า กลับไม่ไปถึงฝันที่วาดไว้ คำตอบไม่ได้อยู่ที่โชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่ซ่อนอยู่ในพลังงานภายในใจเรา และความสามารถที่จะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ผ่านความคิด ความเชื่อ และการลงมือทำที่สอดคล้องกับพลังจักรวาล ในโลกปัจจุบันที่ทุกอย่างหมุนเร็วขึ้น ทั้งเทคโนโลยี เศรษฐกิจ สังคม หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ เราจำเป็นต้องกลับมามองลึกเข้าไปในจิตวิทยาของตัวเอง เพื่อเข้าใจว่า แท้จริงแล้วสิ่งใดทำให้เรามีพลัง และสิ่งใดดึงพลังนั้นออกไป สิ่งที่คุณจะได้จากการเดินทางครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงคำพูดสวยๆ แต่คือเครื่องมือจริง เทคนิคจริง ที่คุณสามารถนำไปใช้กับ ตัวเอง ครอบครัว เพื่อน บ้าน งาน และแม้แต่ในพื้นที่สาธารณะหรือสังคมรอบตัว เพราะแรงบันดาลใจที่แท้จริงไม่ได้หยุดอยู่แค่ในใจ แต่ต้องขยายออกมาเป็นพลังงานที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณและคนรอบข้างได้ บทที่ หนึ่ง กฎแรงดึงดูดกับชีวิตจริง หลายคนอาจเคยได้ยินเรื่อง Law of Attraction มาบ้าง บางคนมองว่าเป็นเพียงแนวคิดเชิงปรัชญา หรืออาจเป็นความเชื่อที่ฟังดูสวยงาม แต่ความจริงแล้วมันคือการผสมผสานระหว่างจิตวิทยาสมัยใหม่ และพลังงานเชิงจิตวิญญาณที่มีรากฐานในธรรมชาติของมนุษย์ ลองสังเกตง่ายๆ เวลาคุณตื่นเช้ามาด้วยอารมณ์หงุดหงิด วันทั้งวันก็มักเต็มไปด้วยเรื่องที่ทำให้หงุดหงิดยิ่งกว่าเดิม แต่ถ้าวันไหนคุณเริ่มด้วยรอยยิ้ม สิ่งดีๆ มักจะเข้ามาเองราวกับจักรวาลตอบสนองกลับมา สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะบังเอิญ แต่เกิดจากพลังงานความคิดที่คุณส่งออกไป และจักรวาลก็ตอบกลับด้วยคลื่นพลังงานในทิศทางเดียวกัน จิตวิทยาสมัยใหม่ เองก็อธิบายปรากฏการณ์นี้ไว้ชัดเจนว่า ความคิดและอารมณ์ของเรามีอิทธิพลโดยตรงต่อการมองโลก และการตัดสินใจ ถ้าเราเชื่อว่าสิ่งดีๆกำลังจะมา สมองจะกรองข้อมูลรอบตัวเพื่อหาหลักฐาน มายืนยันความเชื่อนั้น และคุณจะเริ่มเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น หนึ่งจุดหนึ่ง ความเชื่อคือพลังที่ซ่อนอยู่ ความเชื่อเปรียบเสมือนรากฐานของบ้าน ถ้ารากฐานแข็งแรง บ้านก็มั่นคง ถ้ารากฐานผุกร่อน บ้านก็พร้อมจะพังทุกเมื่อ ชีวิตเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าเรามีความเชื่อเชิงบวก เราจะสร้างชีวิตที่มั่นคงและพร้อมเผชิญพายุได้ แต่ถ้าเราปล่อยให้ความเชื่อลบๆครอบงำ มันจะกัดกินพลังและทำให้เราหมดแรง ยกตัวอย่างเช่น เด็กสองคนที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมต่างกัน เด็กคนแรกถูกบอกเสมอว่า เธอทำไม่ได้หรอก ส่วนอีกคนถูกบอกว่า เธอมีศักยภาพที่จะทำได้เสมอ เด็กสองคนนี้เมื่อโตขึ้น จะมีทัศนคติที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง แม้จะเผชิญปัญหาเดียวกัน แต่ผลลัพธ์ก็จะต่างกัน หนึ่งจุดสอง การดึงดูดในชีวิตประจำวัน หลายคนคิดว่า Law of Attraction ต้องใช้กับเรื่องใหญ่ ๆ อย่างการร่ำรวย ความรักหรือความสำเร็จระดับโลก แต่แท้จริงแล้วมันใช้ได้กับชีวิตประจำวันเล็ก ๆ น้อย ๆ ถ้าคุณคิดบวกก่อนเข้าประชุม คุณจะสื่อสารได้มั่นใจและดึงดูดความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงาน ถ้าคุณมองว่าบ้านคือพื้นที่แห่งความสงบ คุณจะค่อยๆ จัดสิ่งแวดล้อมให้สอดคล้องกับพลังนั้น ถ้าคุณเชื่อว่ามิตรภาพคือการให้โดยไม่หวังผล คุณจะดึงดูดเพื่อนแท้เข้ามาเอง หนึ่งจุดสาม บทเรียนจากชีวิตจริง คุณสมชายตัวละครสมมุติ เคยเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาที่เต็มไปด้วยความกังวลเกี่ยวกับอนาคต เขามักคิดว่าทำไมชีวิตฉันถึงไม่ก้าวหน้าเลย จนวันหนึ่งเขาตัดสินใจเปลี่ยนคำถามใหม่เป็น ฉันจะสร้างโอกาสอะไรให้ตัวเองได้บ้าง ผลลัพธ์คือเพียงไม่กี่เดือน เขาเริ่มมองเห็นโอกาสเล็กๆ รอบตัว เช่น การเรียนรู้ทักษะใหม่ การเสนอไอเดียให้หัวหน้า หรือแม้แต่การเริ่มธุรกิจเล็กๆ นอกเวลา และสุดท้ายเขาก็เปลี่ยนเส้นทางชีวิตตัวเองได้จริง สิ่งที่เปลี่ยนไม่ใช่โชคชะตา แต่คือคลื่นพลังงานที่เขาส่งออกไป และจักรวาลก็ตอบกลับด้วยการมอบโอกาสใหม่ๆ คีย์สรุปบทที่ หนึ่ง ความคิดและความเชื่อคือพลังงานที่ดึงดูดสิ่งต่างๆ เข้ามาในชีวิต Law of Attraction ไม่ได้เป็นเพียงแนวคิดแฟนตาซี แต่เชื่อมโยงกับจิตวิทยาสมัยใหม่ที่พิสูจน์แล้ว การเปลี่ยนวิธีคิดเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลง